สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุชาวดี กิจงาม เลขที่ สิบสอง ชั้น ม หกทับหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัดคลิปรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูต้นไม้รอบบ้านหนูเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
พอมองไปรอบๆจะเห็นต้นไม้ใบไม้ที่ขยับตามลม ดูเหมือนธรรมชาติกำลังมีชีวิตอยู่ตลอดเวลา พืชไม่ได้แค่ยืนอยู่เฉยๆ แต่ข้างในมีระบบการทำงานตลอด ทั้งการลำเลียงน้ำ การสังเคราะห์แสง และการทำงานของฮอร์โมนพืช ฮอร์โมนพืชมีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโต ทั้งการแตกใบ การออกดอก และการติดผล ซึ่งสัมพันธ์กับแสง น้ำ อุณหภูมิ และความชื้นโดยตรงค่ะ
อย่างเช่นต้นมะนาวนะคะ เมื่อได้รับน้ำและแสงแดดที่เพียงพอเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนชื่อว่าฮอร์โมนออกซิน แล้วก็ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนะคะ ช่วยกระตุ้นให้เกิดการแตกใบและออกดอกค่ะ แต่ถ้าแห้งแล้งนะคะ แล้วก็ความชื้นต่ำเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าฮอร์โมนเอทิลีนกับฮอร์โมนแอบไซซิกนะคะ ช่วยทำให้พืชเนี่ยชะลอการเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้ใบเนี่ยหลุดร่วงง่ายค่ะ
เมื่อเรามองให้กว้างขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าสภาพอากาศไม่ได้มีผลแค่พืชต้นเดียวค่ะ แต่มันเป็นตัวกำหนดลักษณะของภูมิประเทศและธรรมชาติของแต่ละพื้นที่ค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะเป็นป่าเขตร้อนค่ะ ป่าเขตร้อนนะคะ ก็จะมีป่าเขียวชอุ่มพืชใบใหญ่ค่ะ และเขตหนาวจัดอย่างทุนดรานะคะ ก็จะมีพืชขนาดเล็ก เตี้ย ชิดพื้นดิน เพื่อทนความหนาวและรักษาความร้อนค่ะ
ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ จะมีลักษณะและรูปแบบการดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในบริเวณที่อาศัยทำให้สามารถดำรงชีวิตต่อในบริเวณนั้นได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่า อากาศ พืช สิ่งแวดล้อม และภูมิประเทศ ไม่ได้แยกออกจากกันเป็นส่วนๆ แต่เชื่อมโยงกันเป็นระบบเดียวกันอย่างสมดุล ทุกการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น ฝน แดด ลม หรืออุณหภูมิ ล้วนส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศทั้งหมด พืชต้องปรับตัวและมนุษย์เองก็ต้องปรับตัวตามไปด้วย
ดังนั้นนะคะพวกเราควรที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยการเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวเราค่ะ อย่างเช่น การใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่านะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวัน และการไม่ทำลายระบบนิเวศที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ